ก้าวนำบุญ อ้าปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์มาแบบนี้นะใครอยากจะสนับสนุนเรานะฮะก็สามารถเป็นสปอนเซอร์หลักของเราได้
ได้เลย จ้ะขอขอบคุณก้าวนำบุญค่ะ
ก้าวนำบุญนะฮะใครอยากจะทำบุญอ่าแบบว่าออนไลน์คุณไม่มีเวลามาคุณอยู่ไกลหรืออยู่ไม่
อ๋อ
ใช่
ตรงพื้นที่ที่คุณจะ
อ่า
ถูก
ทำบุญ
คือไม่สามารถไปทำบุญที่นั่นได
ต้องหรือติดงานติดอะไรทุกสิ่งอ้ย่าง
ถูกต้องฮะก้าวนำบุญเนี่ยเขาจัดการให้คุณได้นะฮะ
อืม
ใช่
อ่ะลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจก้าวนำบุญครับผม
เก้านำบุญครับผมขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอครับ
ใครอยากจะทำวิดีโอ Presentation อยากจะทำวิดีโอ present สินค้าของคุณ
จ้ะ
ครับผม
เอาง่ายๆเนี่ยอย่างสมมุติว่านี่ผมถือขวดน้ำมาอยู่ๆคุณทำน้ำขึ้นมาเฮ้ย
อ่าหนึ่งขวด
เราจะถ่ายยังไงให้มันสวย
ถ่ายให้ดู luxury อย่าง
อืม
ถูกต้องหรือคุณจะโปรโมทสินค้านี้ยังไงหรืออยากจะทำโฆษณาน้ำดื่มนี้แบบไหนอ้าปาก
เงี้ย อ่า อ๋อ
ค้างสตูดิโอ
ค้างสตูดิโอครับผม
จ้ะ
มาเข้าห้องนี้เดี๋ยวพี่เรียมใจเย็น
พี่เจเข้าก่อนเลยค่ะ
ครับ
เออ
อุ้ยเข้าไปก่อนอีก
ไวกว่า
เร็วกว่า
รถถังพาไปเร็วอ่ะพาไปแล้ว
อันนี้เป็นพี่เรียมสไตล์จะเปิดแอร์แบบเปิดฝาไว้
เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้
ฮะใครยืนอยู่
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้
ที่เห็นเป็นผู้ชายอ่ะต่อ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 
เออแล้วเขาก็ยืนอยู่แล้วเขาก็ยืนมอง
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ตู่เห็นเป็นผู้หญิงที่ใส่อียาบ
อ่าชุดสี
เสื้อสีขาว
อ่า พี่เรียมเห็นเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ใส่ชุดสี
ขาว ชุดขาว
ขาวเหมือนกัน
กางเกงขาว
อ่าเราเราสามารถแบบตอนนี้เราไม่เห็นตัวเขานะคุณออฟถูกไหม เราสามารถคุยกับเขาได้ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หัวเราะฮือ
หัวเราะฮือ
เออ
โดนด่าแล้วยังยืนอยู่อีกเหรอ
พี่เลียมถามว่าโดนด่าแล้วยังยืนอยู่อีกเหรอ
เพราะปากมึงอย่างนี้ไง
แล้วสรุปพี่ผู้หญิงผู้ชาย
สรุปเป็นผู้หญิงผู้ชาย
มึงเห็นว่ากูเป็นผู้หญิงผู้ชายถามกูเหรอ
เห็นผู้ชาย
ตู่เป็นหนูเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่ใส่อันเนี้ยอียาบอ่ะมันก็เลยดูกลมๆอย่างนี้หรือเปล่าคือไม่เห็นเป็นแบบผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ที่เห็นเป็นผู้ชายเนี่ยคือเห็นลักษณะผมเขาไหม
ผมขาว
ผมขาวแก่แล้วสิ
ใช่ใช่
อ่าแก่แล้วสิผมสั้นผมยาว
ผมขาว ผอมผมซอยแบบรองทรงสูง
อ่าฮะ
แบบรองทรงอ่ะแล้วก็หวีเป๋ข้างหน้า
อืม อืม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 
แล้วก็เสื้อคอกลมสีขาว
อ๋อ
ว่า
เขาถอดอันนี้ให้ดู
ถอดอะไรให้ดู
ถอด
ผ้าคลุม
ผ้าคลุม
อืม
แล้วก็ถอดหนังให้ดูด้วย
อุ้ย
ถอดหนังคืออะไร
ถอดหนังหัว
ลอกหน้า เงี้ยเหรอ
ใช่ แต่เขาน่าจะหลอกหนูแหละประเด็นอะ
อ่าอ่าผมจะเอาสิ่งที่คุณออฟเห็นจริงๆจะ ถ้าสมมุติว่าคุณเห็นแบบไหนจะไม่ต้องตรงกับพี่เลียมก็ได้
ใช่ได้ได้ค่ะ
ตอนนี้คุณเห็นอะไร
ที่หนูเห็นเป็นเสื้อเสื้อคอกเสื้อแขนกระบอกเสื้อเชิ้ตคอปก
อ่า สีขาว
สีขาวแล้วก็มีอียับสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ค่อยๆถอดอียับเอ้าตกใจเขาก็ค่อยๆถอดอียับออก
อืม
ดึงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วก็ ค่อยๆแบบอ๋อแล้วก็เราก็จะเห็นผมเขา
ครับ
ผมขาวเหมือนคนแก่อะค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแบบที่เขาตัดคนแก่โบราณที่จะเกรียนๆหน่อย
อ่า
ใช่ใช่
เออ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 
อาจจะ
เออ
ใช่
คันสูง
แล้วก็
ใช่ใช่
ค่อยๆดึงผมออก
อืม
แล้วก็ดึงแล้วก็ค่อยๆลากลงมาอย่างเงี้ย
หมายถึงดึงหนังหน้าตัวเองลงมา
ใช่ใช่เขาน่าจะทำให้หนูกลัวแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วหนูก็กลัว
แล้วหนูก็กลัวอ่าฮะตอนนี้คือเขาอยู่ตรงไหน
ไม่รู้แต่มันเป็นภาพมาค่ะเจพี่เลียมที่ไปอยู่อิสลามอะค่ะเคยไปร่วมพิธีฝังศพ
เอาเป็นภาพมา อือฮึ
ของเขาไหมอะเขาเรียกพิธีอะไรอะ
ถ้าพิธีฝังศพเนี่ยจะไปฝังแต่ฝังแม่คนเดียว
อืม
ถ้าถ้ากะคนอื่นเราไม่เคยไปฝังใครเลย
อืมถ้างั้นผมถามทำไมถึงถามถึงเรื่องงานศพคุณอ๊อฟ
หนูมองว่าเคยไปทำอะไรที่ที่นั่นนะคะ
อืม
ที่กูโบ
กูโบใช่
อ่า
อืม
แล้วเขาก็โมโหโกรธ
อืม
แล้วก็ผูกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
ซึ่งคนคนนี้ไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้เป็นคนรู้จัก
เขาบอกว่ารู้จัก
อ่า
รู้จักเคยเห็นแต่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้สนิท
อ่าไม่ได้สนิทก็คือรู้จักว่าเป็นใคร
อืม
ประมาณนั้นอะ
อืมฮึ
เออ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ากำลังจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่ที่อยู่เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับ คนที่อยู่ร้านตรงกันข้าม
คนละเรื่อง
คนละเรื่องอ่าคน
เพราะคนนี้ก็เพิ่งเพิ่งเห็นครั้งเดียว
นานยัง
ไม่นาน ไม่นานเท่าไหร่
ปี
ไม่ถึง
ไม่ถึงปีด้วย
น่าจะเพิ่งมาปรากฏให้เห็น
ไม่ถึงไม่ถึงเพิ่งมาให้เห็น
อ่ากับงานศพที่ว่าซึ่ง
โอ้ยแต่นานแล้วนะ
นี่ออกมาต้องสิบกว่าปีแล้วนะ
แม่แม่เสียนานแล้วแม่เสียนานแล้วเพราะตอนที่แม่เสียก็ยังเป็นอิสลามอยู่
เออ เอออ่ะ
บางทีคือ
ก็ไปไปฝังศพมา
ทำไมถึง
หนูมองว่า
ถ้าสมมติเกาะกันมาทำไมถึงเพิ่งให้เห็นได้
ดวงพี่เขาแข็งมากนะคะหมายถึงว่าถ้าสำหรับหนูมองเข้าไปนะ
ครับ
คือพี่เขาเป็นคนดวงแข็ง
อืม
เพราะฉะนั้นของพวกเนี้ยเขาจะต้องรอจังหวะที่มันดาว
อืม
ดวงตก
ดวงตกอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมาปรากฏให้เห็นได้
เป็นไปได้ไหมการมาปรากฏตัวครั้งเนี้ย เป็นสิ่งที่ทำให้พี่เรียมเนี่ยเหมือน confirm ตัวเองว่า ผีมันมีอยู่จริง
ก็แต่ก่อนก็เชื่อแต่ว่าเชื่อไม่เต็มร้อย
ใช่เชื่อเชื่อว่ามี
อืม อืม
แต่ไม่กลัว
ไม่กลัว
อ่า
ไม่กลัว
ต่อให้เห็นก็ไม่กลัวแต่อย่างน้อยก็มีเรื่องให้
ไม่กลัว
เขาบอกว่า
รายการเล่าให้รายการฟัง
แต่ว่าเขาบอกว่า มึงไม่กลัวมึงอะไรนะมึงไม่กลัวผีได้แต่มึงต้องหัดกลัวกรรมไปบ้าง
อ้าว
อ๋อกรรมกลัวค่ะ
เออ
กรรมอะ
ทำไม
แล้ว
กลัว
ทำไมเขาถึงพูดคำนี้
อิสลามเทศเรื่องกรรมวะ
เออเออ
เออ กรรมอะกลัวค่ะเพราะว่าที่ที่ออกมาเป็นพุทธก็เพราะว่ากลัวกรรม
เออ อืม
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 เพราะมีความรู้สึกว่าเราอะเกิดในพุทธ
อ๋อ
อืม
อืม
เราอะมีหนี้ต้องใช้เรามีกรรมต้องใช้
อ่าฮะ
อ่าเราต้องกลับ
ไม่อยากให้เกิดกรรม
เราต้องกลับมาเพื่อที่เราจะใช้กรรมของเรา
อืม ครับตอนที่พี่เลียมไปด่าเขาเนี่ย เขารู้สึกไง
ธรรมดาอีนี่มันด่าเป็นปกติ
อืม
มันด่าก่อนคำว่าสวัสดีด้วยซ้ำ
อืม
<laughs> ดูจริง
โกรธไหมโกรธไหม
เขาดูเหมือนรู้จักกัน
เออ
เพราะว่าถ้าพูดแบบอย่างเงี้ยมันดูน้ำเสียงนิ่งๆไงคะ
อ่าดูเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน
มีใครอ่ะในเกาะอ่ะจำไม่ได้
อย่างเงี้ยเหรอ
เออมันคือไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแต่รู้ ดูเหมือนรู้จักกันเพราะน้ำเสียง
คือคนในเกาะนั้นน่ะจะรักเราทุกคนนะ
อืม
ในเกาะนั้นน่ะ
คือคือต้องบอก
ต่อให้เราด่าเก่งแต่เรามีน้ำใจเรามีอ่าอ่าอ่า
คือใช่ใช่คือเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนน่ะปากไวแล้วจะชอบมีคนชอบแกล้งให้เราด่าแบบเพราะเราเป็นคน
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
บ้าจี้
อืม
คือคือสิ่งที่เกิด
คือคือ
คือบางทีอ่ะเหมือนเหมือนเราทักมั่ว
อืม
มันจะมีเคสหนึ่งพี่เจจำได้ป่ะที่แบบอุ๊ยตรงเนี้ยมีผีน่ากลัวจังเลย
อืม อืมอืมอืม
ที่แบบผีเข้าเข้าร่างสามคนอ่ะ
เหมือนเป็น เป็นคนที่ชอบอุทาน
เออ
อ่าและไอ้สิ่งที่อุทานนั่นแหละก็
จังหวะบางทีไปมีผีอยู่ตรงนั้นอ้าวไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้ตั้งนานมึงเห็นกูเหรอเนี่ยแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นก็ได้
อ่า อืม
โหด่ากู
อืม
ก็เลยผูกกันมา
คนชอบมาบอกว่าผีนู่นนี่นั่นเราบอกว่ามึงเคยเห็นขี้ผีไหม
ไปเกี่ยว นะ
อืมคือเราถามเขา
ถามมึงเคยเห็นไหม
เคยเห็นขี้ผีไหม
ใช่เออ
พระไม่มีขี้แปลว่าไม่มีตัวตน
เออ
ก็ก็กวนไงเป็นคนกวนอย่างเงี้ย
เรา
อ่าเป็นคนท้าทายด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
อ่าใช่ สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะ
อ่ะ ผมถามผู้หญิงคนนี้ต่อ อะไรที่ทำให้พี่เรียม เป็นแบบนี้ค้าขายไม่ดี ชีวิตเริ่มแย่เกิดจากอะไร
ทั้งคู่
คือ
วิญญาณกับสันดาน
คือ
ตู่ก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เรื่องของนิสัยพี่เลียมด้วยอีกส่วนหนึ่ง
เกี่ยวกับวิญญาณและวิญญาณคือตัวเขาเองว่าที่ทำให้พี่เรียมเป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาละ
ปาก ตืดหมาอย่างนี้จะไปขายของอะไรใครได้
แต่ไม่เคยด่าลูกค้านะ
อืมผมเอางี้ผมเอางี้เ
ถาม
อ่ะมา
อาแบบ เอาแบบเอาแบบนี้พี่เรียม
แบบสภาวะเป็นจริงอ่ะ
ผม ผมผมให้ลูกสาวพูดโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้านะบางคนไม่เห็นตัวเอง
เออ
อ่ะ
เห็นเห็น
อ่า อ่าเอาถ้างั้นผมถามในสิ่งที่ออฟพูดเนี่ย
เห็นรู้
แม่เป็นอย่างนั้นไหม
แม่เขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ ถ้าลูกค้าแบบรีบด่วนอะไรเงี้ยมึงเอาไปทำเองกันเลยปะ
อ่า
ติดติดหน่อยหน่อยๆอย่างเงี้ยจะเป็นประมาณติดติด
อืมอืม มึงเอาไปทำเองเอาต่อต่อต่ออย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก
ให้ลูกสาวพูด
มันจะมีช่วงเวลาที่เขาตอนก่อนเขาจะเป็นพวกซึมเศร้าอะค่ะ
อืม
งานไม่มีเลยนะพี่ ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
ค่าเช่าที่มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเขาก็ไม่ยอมรับงาน เรารับงานมาให้อะพี่หนูทะเลาะกับแม่อยู่ประมาณสามสี่วันเลยอะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่างานกูเยอะ
เป็นเรื่องที่ไม่มีงาน
ไม่มีงาน
อืม
เราอะเห็นว่าแม่ไม่มีงานเราเลยรับงาน
อืม
แม่บอกว่ามึงรับมาทำไมงานกูเต็มเต็มโต๊ะไปหมดมึงไม่เห็นหรือไงไองานเต็มโต๊ะก็คือเป็นชุดที่แบบเหมือนชุดในร้านที่แกอยากเอามาแก้แบบเปลี่ยนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แต่ไม่ยอมทำ
แต่มันไม่ได้เงิน
อ่า
ตบทะเลาะกันถึงขั้นแบบตบกันเลยอยู่ในร้านเลยนะ
แต่แต่อันนั้นก่อน
ตบกับใคร
ตบกันหนู
หนูตบกับแม่
แม่ก็ตบหนู
ไม่แต่แต่
แม่ตบหนูหนูก็ทำอะไร
หนูก็อยู่เฉย
สวน
อ๋อโอเคโอเค
แต่แต่อันนั้นน่ะก่อนก่อนที่จะมีปัญหากับร้านฝั่งตรงข้ามนะอันนั้นก่อนเพราะว่าอารมณ์เนี้ยมันจะเป็นแบบประมาณเหมือนกับเราช่วงแบบเรามีงานแล้วเราอยากทำงานชุดไทยเข้าร้านจังเลยอ่ะเราซื้อผ้าไว้เยอะมากเลยแล้วเราไม่ได้ทำ
อ่าอ่า อ่า อ่า อืม อืม เมื่อกี้ผมกลับย้อนไป คุณออฟพูดว่า สันดาน
วิญญาณกับสันดานหนูเข้าใจแล้ว
วิญญาณเป็นส่วนเกี่ยวข้องสองสันดานด้วย
สันดานหนูให้
แต่ตอนนี้เลิกแล้วไง
หนูให้อันหลังนี่มากกว่า
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าคราวนี้เนี่ยผมกำลังจะพูดอย่างนี้ที่เมื่อกี้พี่เรียมบอกว่าตอนนี้เลิกแล้วไง
อืม เลิกแล้วไง
แต่ใช้ผมกำลังจะใช้คำว่าเลิกเมื่อมันสายไปแล้ว เพราะฉะนั้น
คือกรรมมันวิ่งไปแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกสะสมมาก่อน
ใช่
อ่ากลับไปย้อนตอนแรกอีกคุณออฟพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องเจ้าบ้าน
เอาเจ้าบ้านเออใช่เจ้าบ้านผู้นำ
อ่า ผู้นำของบ้าน
อ่า
ปัญหาเนี่ยเกิดแค่ตรงนี้
ใช่เกิดแค่ตรงนี้
อ่ะอันนี้แค่เรื่องนี้นึงก่อนนะผู้หญิงคนนี้เนี่ยสามเขาอยากจะพูดอะไรอีก
ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าเนี่ย มึงเชื่อกูไหม
เออ
แค่นั้นแหละ
แล้วจะให้ทำไง
เออเขาบอกได้ไหมเอาความคิดของผู้หญิงคนนี้ดวงวิญญาณเนี้ยจะให้ทำไงอ่ะอ่ะ
ถามชื่อเขาได้ไหม นึกออกคน
พี่เลียมเอ่ยชื่อเลย
เออเลยใช่คำไหม
วดะไหม
ตอนแรกอ่ะหนูก็ได้ยินว่าวนะวนะวนะ
คุณอย่าได้ยินแล้วไม่พูดสิคุณได้ยินคุณต้องพูด
ไม่ใช่ก็ หนูกำลังคิดว่าคนบ้าอะไรชื่อวนะ
ไม่เขาเขาจะชื่อชื่อดะแต่เราอ่ะจะเรียกเขาว่าวะซึ่งหมายถึงน้าตอนที่เขายังอยู่อ่ะเขาไม่ค่อยปกติ
เออ อ่ะแล้วเขามีลักษณะผมแบบนั้นหรือเปล่า
เขาจะเป็นคนผมสั้น
แล้วตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วเหรอ
เสียแล้วเขาจะเป็นผู้หญิง อ่าตอนที่เขาที่เรารู้จักนะตอนที่เราเห็นเขาจะเป็นผู้หญิงแบบสูงกว่าเราหน่อยนึง
ถ้าถามขนาดนี้แล้วเนี่ยบอกชื่อขนาดนี้เขายอมรับว่าเป็นเขาไหม ใช่เขาบอกมานะ
เป็นคนนิสัยดีแล้วเขาก็จะเป็นคนที่เข้าใจเรา
อืม
เพราะว่าตอนที่เราอยู่ในเกาะนั้นจะมีเขาคนเดียวที่แบบเวลาที่เราไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรกินเขาจะเอามาให้
อืมแล้วด้วยสถานะตอนนั้น status ตอนนั้นเรา เราโกรธเกลียดหรือ
ไม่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 มีไม่มีไม่มี
ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคุณออฟได้ยินเสียงนะ
จ้ะ
ได้ยินเสียงซึ่ง
นี่ที่เห็นยืนตรงนี้
ตอนนี้ คือห้องห้องแคบหนึ่งที่เห็นยืนอยู่นี่
ใช่ยืนตรงนี้
ใช่เออสี
เมื่อกี้คุณออฟมาถึงคุณออฟก็บอกว่ายืนอยู่นี่นะ
ใช่
อ่าแล้วพอคุณออฟมาแล้วก็เขาก็หายไป
หนูมองว่าต้องขอถามก่อนว่าคือคำพูดที่พี่เลียมพูดเมื่อกี้
อืม อืม
พี่เลียมเป็นโรคซึมเศร้าป่ะคะ
ใช่
ใช่
อ่า
อ๋อไม่รู้ เขามีคำพูดว่า
เคยเป็นจนแบบว่าเครียดจน
มึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอก
อืม
มันเป็นคำพูดของโลกนี้โดยเฉพาะ
ถูก
อืม
เออ
บางคนบอกว่าสู้ๆนะสู้เหี้ยอะไร
กูจะสู้อะไรล่ะ
สู้อะไร
อืม
เออ
ให้กูไปสู้อะไร
พอวันหนึ่งที่เราแบบว่า เรา เราเราจะต้องปล่อยร้านไปอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ไหว
อืมอืม
ปล่อยรถ
อืม
ที่เราเป็นของเราเองอ่ะปล่อยรถปล่อยร้าน
อืมอืม อืม
มันรู้สึกว่ามันยื้อไม่ไหวพอลูกมาบอกว่าเขาจะเอาพื้นที่คืน
อืม อืม
เออคืนก็คืนวันที่ประกาศขายชุดทั้งหมดคุณเจน้ำตามันไหลตามชุดออกไปอ่ะเพราะชุดที่เราทำทุกชุดทำจากมือ
อืม ครับ ครับ
ปักเองตัดเองเป็นพันชุดอ่ะ บ้านหน้ากว้างแปดเมตรอ่ะไม่มีที่จะเดินของกองหมดตู้คอนเทนเนอร์หนึ่ง
อืม
คนขับรถถามว่าเจ๊ตัดกี่คนบอกตัดคนเดียว
อืม
แปดปีไม่เคยทิ้งเลย
อืม
ไม่เคยขายออกใครซื้อก็ไม่ขาย
อืม
เพราะว่ารักชุดมากถ้าใครมาบอกว่าเจ๊ชุดไม่ใช้แล้วเอามาขายผมถูกๆนะ
ครับ อืม
ขายถูกไม่ขาย
อืม
แต่ถ้าทิ้งกูไม่เสียดาย
อืม เพราะว่ามันทำมาด้วยใจทุกชุด
ใช่
อืม แล้ววันนี้พอมันออกไป ไปหมดเลยเหรอ?
ไปหมดเลยไม่เหลือ
อืม
ไม่เหลือเลย
ใจสลายเลย
มันแตกอ่ะ
อืม
มันแตกเหมือนโดนเหยียบมันเป็นอันเดียวที่เราเลี้ยงลูกเรามา
อือฮึ
ตอนนี้คือพอเวลาเรามันมีปัญหานะสิ่งที่เราโกรธที่สุดคือตัวเราเอง
อืม อืม
ช่วยลูกไม่ได้
อืม
ไม่มีปัญญา
อืม
มันมันทำให้เรารู้สึกแบบ หดหู่มากบางทีอยู่ร้านนั่งเย็บผ้าดูเหมือนจะไม่เครียดอะไรนะ
ครับ
คุยกับเพื่อนได้อะไรได้ปกติแต่มันจะมีแวบหนึ่งที่แบบน้ำตามันไหลเองวะ
อืม ๆ อืม
ทำไมกูช่วยลูกไม่ได้วะกูต้องทำได้มากกว่านี้สิ
อืม อืม สิ่งที่เขากลับไปคิดเนาะว่า เฮ้ย หรือว่าเกิดเป็นเพราะเราไปพูดถึงพระ หรือเป็นเพราะเราไปกระโดดถีบคนตรงข้ามร้าน
คนคนหนึ่งอ่ะ
หรือเป็นเพราะ
เราปากพร่อย
ปากพล่อย ทั้งหมดทั้งมวลมันคิดได้หมดเมื่อวันที่เราดาวน์ลง
ถูกต้อง
แต่ตอนวันที่เรามีพลังสูงมากเนี่ย
เราจะไม่เห็นใครเลยวันนั้น
เราจะไม่เห็นเรื่องพวกนี้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดเลย ถูกไหม ตัวคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเข้าข้างตัวเอง
ครับ อืม
แล้วมองไม่เห็นสิ่งที่ผิดอยู่
ถูกต้องค่ะ
เมื่อเราที่ โอ้โฮ ความพาวมันคับอยู่
ถ้าภาษาถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกเอิดอ่ะ
ผมผมชอบคำ
อะฮะ
เออ
นี้พี่เจ
อืม
สำสำลักความสำเร็จ
เออใช่
สำลักความสำเร็จ พอสำลักความสำเร็จก็ลืมตัวตนว่าเราเป็นอะไร
ถูกต้อง
แต่ถามว่าสิ่งที่เป็นอยู่ผิดไหม ไม่ได้ผิดนะ
เพราะเป็น character เขา
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกตอนต้นของเขาเนี่ย
เขาโดนอ่าถูกต้องเขาโดนอะไรมาบ้าง
มันเกิดอะไรมาบ้าง อา เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันถูกสะสมมาว่าตัวเองจะเป็นคนลักษณะแบบไหน
ใช่
ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ขวบจนถึง แปดขวบ
ถูกต้องค่ะ
คุณจำได้แล้วว่าฉันเจอแบบนี้มา
จะวาง character ของตัวเองเป็นแบบนี้
อีตั้งแต่วันที่ แปด ขวบเนี่ยมันจะเริ่มบอกตัวเราแล้วว่าฉันจะเป็นคนลักษณะแบบนี้
ใช่ตามหลักเลย
มันบอกตั้งแต่หกขวบ
อืม อ่า เนี่ยประมาณ หก เจ็ด แปด ขวบเนี่ย คราวเนี้ยมันคือเลือกตัวเองแล้วว่าฉันจะเป็นคนแบบนี้